ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ปฏิบัติการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร การปฏิบัติงานชุมชนยั่งยืน หนึ่งร้อย ตำบลของสถานีตำรวจภูธรทับคล้อ พลตำรวจตรีธเดช กล่อมเกลี้ยง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกอนุกูลดาวลอย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมการเอ็กซเรย์ในพื้นที่ พร้อมทั้งได้สอบถามข้อมูลพบว่านายรุ่งเรืองหรือใหญ่เป็นผู้นำมาแพร่ระบาดในพื้นที่ จึงได้วางแผนจับกุมโดยเข้าตรวจค้นที่พักของนายรุ่งเรือง เมื่อสอบปากคำนายรุ่งเรืองได้ความว่าเป็นผู้จำหน่ายให้กับนายปัญญาหรือยา จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับ ข้อหาสมคบ และได้ทำการขอหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านของนายปัญญาโดยนายปัญญาได้ให้ข้อมูลว่าซื้อขายยาเสพติดกับนายยุทธนาหรือเสโอบ้านโคกสำราญ ตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนำโดย พันตำรวจเอกอนุกูลดาวลอย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทับคล้อ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค หก และชุดปภภาค หก เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายยุทธนา ปรากฏว่าไม่พบตัวนายยุทธนา แต่เมื่อตรวจค้นได้พบยาบ้าจำนวนประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น เม็ด อยู่ในที่พักของนายทวีศักดิ์หรือโก้ จึงได้จับกุมนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรดงขุยดำเนินการตามกฎหมายต่อไป